ดราม่าวันไหว้ครู นักเรียนโดนแดดเผาหน้าไหม้เป็นรอยหน้ากาก ครูนั่งรอให้เด็กไหว้อยู่ในร่ม เฟซบุ๊ก เพชรนอกระบบ ได้โพสต์ภาพและข้อความที่เผยให้เห็นกิจกรรมวันไหว้ครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพของนักเรียนที่ตามตัวถูกแดดเผาจนไหม้เป็นรอยกางเกง ใบหน้าเป็นรอยหน้ากากอนามัย โดยพิธีการมีการหมอบกราบกับพื้นปูนกรวด มือช้ำเป็นจ้ำเลือด และมีนักเรียนบางส่วนเป็นลม กิจกรรมดังกล่าว ทางโรงเรียนจัดให้เด็กๆ นั่งกลางแจ้งนานนับชั่วโมง โดยที่คุณครูนั่งในร่ม และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่โรงเรียนไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย ว่าการใช้เวลาช่วงเช้าทำพิธีที่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ และฝืนธรรมชาติ นับชั่วโมงที่คุณให้นักเรียนอย่างเรา ตากแดดอย่างกับผักปลา แต่ครูกลับนั่งในเต็นท์ร่ม รอนักเรียนเรียงแถวเอาพานถวาย ฟังเพลงโซโลปาเจรา พร้อมทีมประสานเสียงเทิดทูน และใช้วาทกรรมเดิมว่าการหมอบกราบรูปปั้น บ่งบอกว่าเรารักเคารพทุกสรรพสิ่ง นี่คือการแสดงความรักหรือแค่สัญลักษณ์แห่งการกดขี่ รอยไหม้ดำ มีคนเป็นลม มือที่ช้ำจ้ำเลือด นี่คือสิ่งที่นักเรียนในฐานะมนุษย์ด้วยกัน ควรได้รับจริงๆหรือ เราไม่ได้ต้องการยกเลิกวันครู แต่ต้องการให้กิจกรรมเป็นตามธรรมชาติ และไม่ทำให้ใครทรมาน หากยกเลิกพิธีรีตอง แล้วให้ช่วงเวลานักเรียนได้มอบของขวัญแทนคำขอบคุณ แก่ครูที่เขานับถือ ครูที่เป็นแบบอย่าง พูดคุยกันด้วยไมตรีจิต นี่เป็นทางเลือกที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่ใช้ช่วงเวลาเข้าแถวเผด็จการเราแบบไม่มีทางเลือก กดหัวแล้วพร่ำบอกเราว่าต้องเคารพอะไร ต้องเป็นอะไร ต้องเชื่ออะไร โดยจุดประสงค์ของโพสต์คือ ต้องการแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมส่งผลกระทบต่อนักเรียนอย่างไร และหาทางแก้ไขร่วมกัน คุณครูในโรงเรียนหลายคนก็เห็นว่าเรื่องกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนไม่ถูกต้อง ควรแก้ไข ตอนนี้อย่าเหมารวมครูทุกคนว่าไม่ดี หากบอกว่ารักโรงเรียน แต่ยังย่ำอยู่กับที่ คงเป็นเรื่องยากที่โรงเรียนจะขับเคลื่อนต่อไปได้ อยากให้คุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวล มีคนเคารพด้วยใจจริงก็เป็นเรื่องปกติ แต่ครูที่กระทำโดยมิชอบ ต้องกังวล เพราะการกระทำผิดเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่ส่งผลในระยะยาว แก่ผู้โดนกระทำนั่นก็คือนักเรียนนั่นเอง ในขณะที่ความคิดเห็นจากชาวเน็ตระบุว่า พิธีไหว้ครูมีการทำแบบนี้มานานแล้ว เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเคารพและสืบทอดเอาไว้ ในเรื่องการแสดงความเคารพครูบาอาจารย์ ส่วนบางคอมเมนต์ระบุว่าต่อให้เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน แต่ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ เพราะบางโรงเรียนก็มีการจัดพิธีในห้องแอร์ นั่งทำพิธีกันสบายทั้งครูและนักเรียน หรือหากไม่มีห้องแอร์ ก็ให้ปรับเปลี่ยนพิธีการให้สั้น กระชับ ไม่ทรมานเด็กเช่นนี้